วันนี้สิมาทดสอบระบบ ปั๊มน้ำนะครับ ระบบรดน้ำมินิสปริงเกอร์ แล้วก็อธิบายเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มลัคกี้โปรนะครับ ขนาดสองนิ้วคูณสองนิ้ว สองแรงม้า อัตราการไหลก็จะอยู่ประมาณ หกร้อย ห้าร้อย หกร้อยลิตรต่อนาที อันนี้เป็นปั๊มขนาดสองนิ้วนะครับแต่ผมขยายทางดูดทางดูดเป็นสามนิ้ว ขยายมาหนึ่งขนาดแล้วก็ทางทรงเป็นสามนิ้ว ก็จะเดินท่อเมนเป็นท่อสามนิ้วนะครับ เดินมา ไปกับ บนน้ำหมองขาวๆข้างหน้า อันนี้ก็เดินแล้วนี่กบดินลงไปแล้วเป็นท่อสามนิ้วทั้งเบิดเลย ระยะทางช่วงถนนนี่ก็จะอยู่ประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบกว่าเมตร สิไปเบิ่งวาล์วแยกข้างหน้า ฝั่งซ้ายนี่ก็สิเป็นแปลงแปลงแรกแปลงนี้เดินระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแต่ยังบ่ทันได้กบดินลง อันนี้ก็สิเป็นวาล์วแยก ไอ้ฝั่งขวานี่ก็สิแยกลงลงไปฝั่งนี้ ลงไปแปลงทางขวา แต่ยังบ่ทันได้ปลูกต้นพันธุ์เบิดก่อน อันนี้ก็เป็นตอนนี้เปิดวาล์ววาล์วฝั่งซ้ายไปอยู่ ก็สิลงไป แปลงซ้าย แปลงนี้เนื้อที่อยู่ประมาณ สี่ไร่ ปลูกลงไปแปด แปดสิบกว่าต้น อันนี้ก็จะเป็นท่อเมน สามนิ้วทั้งเบิดเลยครับ ท่อเมนลงมานี่ก็อยู่ประมาณสิบเมตรลงมาจากถนน แล้วก็สิเดิน ซ้ายขวาสุดแปลง อยู่ประมาณร้อยเมตร ร้อยนิดๆ อันนี้ผมก็เปิดน้ำเปิดน้ำลงมาแล้วเป็นมินิสปริงเกอร์ ท่อที่แยกกันมาเป็นท่อหนึ่งนิ้วครับ สามนิ้วลดหนึ่งนิ้ว ขึ้นมาก็ใส่ วาล์วใส่ท่อ พี อี พี นี่ขนาดอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลกับหกหุน แล้วก็มาเป็น ไล่เข้าหาต้นแล้วก็ใส่เป็นท่อไมโคร เป็นตัวมินิสปริงเกอร์ ใส่แถวละก๊อกนะครับตอนนี้ ใส่แถวละก๊อก ก๊อกหนึ่งนี่สิคุ้มอยู่ประมาณ หกต้นเจ็ดต้น หกเจ็ดต้นต่อก๊อก ฝั่งนี้มีอยู่สิบ สิบสามก๊อกครับสิบสามวาล์ว ที่ที่ต่อใส่ต้นไว้คือสิบสามแถว น้ำออกทุกหัว ให้อย่างนี้ตรงไกลไอ้ยี่สิจืดในจังหน่อยฝนตกเสมอ นี่ทดสอบระบบน้ำก็เลยพามาเบิ่ง นะครับเบิ่งต้นนี้ เบิ่งระยะมินิสปริงเกอร์ อันนี้รัศมีตอนนี้ผมยืนห่างจาก ตัวมินิสปริงเกอร์อยู่ประมาณสองเมตร รัศมีรวมมันน่าจะอยู่ประมาณสี่เมตร ครับตัวนี้เปิดทุกก๊อกทุกวาล์วเลย ทำงานทุกหัว แห้งทุกหัว ถือว่าโอเคครับ ทอเมนสามนิ้ว ปั๊มสองนิ้ว หน้ามุนสุโตเลย ก็เลยอีกแปลงหนึ่งครับ อีกตรงฝั่งหนึ่ง ถ้าปลูกแล้วก็สิวางระบบคือกัน มันก็จบการรีวิว แต่เพียงส่ำนี้